เอาล่ะนะเจ้าไปนะเจ้าพอมเจ้าจะหวาดด้วยเจ้าเจ้าเป็นปองใช่ไหมล่ะออกมาก็ป่องไปเลย้าเจ้วหินแข็งถือเถื่อนถือนี่ด้วยถือหวาดด้วยไปไป